สวัสดีค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเว็บ หกล้าน ดอท คอม นะคะ เป็นการซื้อสลากออนไลน์แบบถูกกฎหมายนะคะ ซื้อง่ายๆเพียงแค่เพิ่มเพื่อนกับ หกล้าน ดอท คอม นะคะ เพิ่มเพื่อนเสร็จก็จะขึ้นหน้านี้เลยนะคะ แล้วก็กดไปที่ซื้อลอตเตอรี่ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้เลยนะคะ ราคาเดียวทั้งเว็บเลยนะคะ ราคา แปดสิบ บาท แล้วก็คิดค่าบริการอีก ยี่สิบ บาทนะคะ เขาจะมีระบบตรวจสลากด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้รางวัลเขาก็จะแจ้งไปที่ เอส เอ็ม เอส นะคะ หากว่าถูกรางวัลนะคะ เขาก็จะโอนไปเลยนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ถ้าหากเราอยากหาเลขท้ายสองตัวนะคะ เราก็แค่กดไปที่เลขท้ายสองตัว แล้วก็พิมพ์เลขที่เราอยากได้เลยค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ จากนั้นเขาก็จะขึ้นให้กรอกเบอร์มือถือนะคะ แล้วก็กรอกไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราชำระเงินนะคะ หากชำระเสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกเพื่ออัปเดตสถานะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ซื้อง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็จะมีรายละเอียดการสั่งซื้อแบบนี้เลยนะคะ